สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะ สวัสดีตอนเช้าด้วยค่ะพี่น้อง <coughs> เสียงไม่ค่อยมีเลยนะคะ <coughs> ไลฟ์สดทุกวันนะ วันนี้ก็เดี๋ยวได้เวลาจะไปทำงานแล้วค่ะ ป้าก็เลยมาทักทายนิดหนึ่งนะคะ กูจะขอฝากไว้นะคะ อีลูกหมานะคะ อีลูกหมาข้างหนองนี่อีกะหรี่เนาะแตดนะคะ ลูกกะหรี่ โอ้ตกอับจุกนะคะ โดนหมายรัวๆเป็นไงคะ กูบอกแล้วไงคะ เอาไอสัตว์หมา ไหนคลิปเนี่ย สองสามคลิปที่มึงด่าท่านทูตเนี่ย มึงลบทิ้งทำไม แต่สายแล้วสนะกูอะดูดไปเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ไอสัตว์กูบอกแล้วไง ทนงทนวยมึงน่ะ ไม่เตือนเลยเหรอจ้า โอ้ ไล่ฟ้องคนนั้นไล่ฟ้องคนนี้ อีสัตว์หมาคราวนี้น่ะ เป็นยังไงจ้า เออ เดี๋ยวกูจะมานั่งฟาดมึงอีกทีนึงนะคะ ไอสัตว์สารเลวเนี่ยนะคะ กำพืดออกสันดานต่ำนะคะ ออกมานั่งด่าถมถุย เสร็จแล้วด่าพี่หวานใจก็ลบทิ้งอีก โอ้ย ไอสัตว์หมา รับไม่ได้เหรอคะ ไอการที่แบบโอ้โหดุดันนะคะ กูจะเอาชนะคนนั้นคนนี้แต่ไม่มีนะคะ มูลความจริงนะคะ พอคนอื่นเขาลุกฮือขึ้นมาเนี่ย เมียฝรั่งรวมตัวออกมานั่งด่า ไอสันดานหมาปัญญาควายรับไม่ได้ ขายโง่ไงคะ รู้ดีกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ต่างประเทศ อีสัตว์ นั่งดูคลิปกูอะ นั่งทบทวนดูหลายๆรอบนะ จะได้เอามาฟาดกูได้ มึงก็เอาข้อมูลจากกูนั่นแหละไอสัตว์นะคะ เสร็จแล้วนะ ด่าเขาเสร็จหยาบคายด่าเสร็จนะคะ ลบทิ้งเห็นไหมคะ สันดานไหมล่ะค่ะ ไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้แหละค่ะนะคะ ด่าคนแล้วก็ลบทิ้ง ลบทิ้ง กลัวเขาฟ้อง กูลบ มึงลบทิ้งอ่ะ มึงก็ไม่ทันแล้วล่ะ กูดูดไว้หมดแล้วนะคะ ที่มึงด่าท่านทูตนะคะ กูจะบอกให้ เดี๋ยวกูจะได้นะ จัดให้มึงคดีเพิ่มรัวๆไปนะคะ เดี๋ยวกูจะไปเซอร์ไพรส์มึง กูจะบอกมึงให้นะคะ มึงไม่ต้องตื่นเต้น เอาคดีมึงให้จบก่อนนะคะ ตอนนี้คดีมารัวๆ ฟ้องตรงจ้า ฟ้องตรง ตรงตรงจ้านะคะ บอกแล้วไงคะ สวัสดีตาค่ะนะคะ อุ้ย กูมีความสุขกับพี่น้อง เสียงกูบ่มีแท้ๆ กูก็มีความสุขนะคะ สันดานหมาปัญญาควายอย่างพวกมึงนะ อีกะหรี่ขายหีเนาะ แต่ฝรั่งตกอับนะ นั่งด่ากูเย็ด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  ไผเขาสิเชื่อมึงว่ากูไปด่าเมียฝรั่งทั่วโลกนะคะ กูก็บอกแล้วว่ากูด่าอีพวกเนี่ยเป็นประเด็นกับกูนะจ๊ะ คนอื่นไม่มีประเด็น อีควายหาแดกกับยอดวิวสุดท้ายไม่มีใคร อุ้ยจับมือกันแน่นๆนะแม่ เห็นไหมคะลูกหมานะคะ วาย เอ้ยนะคะ ลูกหมาตาตื่นอันนะ อันนะคุยไม่มีนะคะพี่น้องเอ้ยนะคะ อันนะห้ำหดบ่ดิ กูแล่นหน้าแล่นหลังหาเงินยัด กูบอกแล้วค่ะ การที่มันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย มันหลอกเงินสูงเนี่ยนะคะ เอาชื่ออีลุงลม เอานู่นอันนี้มานะคะ พี่น้อง ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ สุดท้ายนะคะ มันเอารู้ตัวมันติดหมายรัวๆค่ะ มันบอกมึงไม่ได้รับหมาย เออ นะคะ พี่ทนายเขาส่งมาให้เรียบร้อยดูแล้วว่า โอ้โห กูเห็นแล้วกูจุกค่ะ บอกแล้วนะคะ กรรมตามทัน กรรมตามท่านกับพี่น้อง ดูคลิปนะคะ เจ๊หยาดนะคะ หยาดเพชรนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ อัดลงไปรัวๆให้นะคะ เขาบอกชี้แจงแต่เขาอาจจะไม่พูดไม่หมดนะคะ เขาก็นั่งพูดกับพม่านค่ะนะคะ เขาก็รู้ว่าเป็นยังไง โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ล่ะค่ะ เห็นบอกกัดกันเองแฉกันเอง ช่องเล็กช่องน้อยเอาไปแฉบัดนี้รับบ่ได้กันเห็นบ่ค่ะ คนเราเนี่ยนะคะ อะไร ความลับมันมีในโลกนี้ล่ะค่ะ พี่น้องคนส่วนนะคะ ผิดใจกันเรื่องเงินช่องนั้นช่องนี้ทะเลาะกันว้ายไล่ฟ้องกัน นี่แหละสู้หาแดกน้ำอันนะอันเมียฝรั่งอันนะทั้งหลายเนี่ยนะคะอีพวกในกนาโง่ยเขาหลอก เดี๋ยวนี้บางคนบอกว่ากูว่าไปเดี๋ยวกูป่วยอ้างนั่นอ้างนี่กูบ่ค่อยสบายแม่บ่สบาย เขาไม่อยากเข้าไปหามึงอีสัตว์นะคะ อย่างน้อยนะมึงก็หลอกลวงเขานี่เอาเงินมาได้หลายร้อยแล้ว หลายแสนแล้วนะคะ พอแล้วล่ะค่าประกันมึงเตรียมพร้อมไว้อะมึงอะประกันมึงอะมึงเตรียมเงินไว้ล่วงหน้าเพราะมึงรู้ไงว่ามึงโดนหมายอะนะฮะกูบอกแล้วว่าหมายออกรัวๆมึงยังมีอีกนะคะ บอกว่าเมษาพาเพลินนะอีพวก นะคะไอ้คางคกอะไรของพวกมึงในอีหนอแตกนะนะโอ้โหนั่งเศร้าร้องห่มร้องไห้อีสัตว์ขายกงเก้าอี้แมงตู้ปงตู้ปลาขายให้มันหมดค่ะพี่น้องตบอับตกอับบ่ละค่ะถ้าเมียฝรั่งอะไรจะไปนั่งขายอันน่ะลูกชิ้นปิ้งไข่ย่างใครก็ขายบ่ได้ครับพี่น้องเน่าว้ายอีสัตว์หมาเอาลูกชิ้นหมามาทำเลยสิมึงอ่ะเลยขายไม่ได้นะครับพี่น้องโอ้เจ๊งเจ๊งและกูต้องมานั่งด่าอีส้มดีกว่าว่าเอายอดวิวไม่มีใครดูจ้านะคะกูบอกแล้วนะคะ ความจริงคือความจริงซุ่มซูอันซาดซัวทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะกรรมตามสนองมึงเข้าใจบ่ฟังไว้ด้วยหูน่ะกูไม่ให้ค่าหรอกละค่ะนะคะโอ้โหดูสิเดี๋ยวนี้คนหูตาสว่างนะคะ แล้วพวกมึงอาจจะนั่งเห่ากันสองคนนะคุกอย่างเดียวนะจ๊ะคุกคุกคุกนะจ๊ะเพราะว่าอะไรมึงเคยทำเขาเอาไว้ทำพระไว้ไงเจ๊หยาดไว้ไงอ่ะตอนเนี้ยสวรรค์มีตานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะมึงนั่งด่าแน่จริงลบคลิปสมัยใจสัตว์ด่าด่าหวานใจแล้วก็เอาลบทิ้งไอ้ควายกลัวกลัวเขาไปหมดเห็นไหมพอคนเขาคนจริงเขาออกมานั่งพูดเรื่องกงกฎหมายเนี่ยนะกูไม่ได้ไปยุแย่เขามานั่งด่ามึงนะมึงด่าเขาก่อนเขาออกมาชี้แจง เพราะว่าคนน่ะเบลเยียมน่ะเมื่อว่าคนยุโรปน่ะประเทศไหนเห็นไหมคะเขาออกมานั่งพูดน่ะยุโรปน่ะมันก็เหมือนกันค่ะ พี่น้องกฎหมายมึงไม่รู้ดี มึงอย่ามานั่งเห่านะคะคันทำไมเขาต้องออกมานั่งพูดกันทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะบางคนเนี่ยทำธุรกิจอะอุ้ยอวดลงอวดรวย แต่มันเป็นหนี้เป็นสินเท่าไหร่มันหนี้ธนาคารมันหนี้สารพัดมันมีพอหมุนเวียนนั่นแหละเออกูก็บอกมึงแล้วอีสัตว์นะคะว้ายอีควาย สุดท้ายแม่ยกก็มึงกันหนีหมดแล้วค่ะนะคะเพราะกูทุ่มเทกับมึงมาเป็นปีแล้วโดนมึงหลอกเขาก็เลยบอกว่าอู้กูหนีแล้วเว้ยกูไม่เข้าไปแล้วเว้ยคิดถึงจังเลยแม่ คิดถึงเลยพี่อย่าทิ้งหนูดิคะอย่าทิ้งหนูนะคะ หาหนูหน่อยนะคะอุ้ยเนี่ยหนูไม่มีใครแล้วนะพี่ๆก็ยืมเงินเขาไปทั่วไงไอสัตว์เป็นมิจฉาชีพใครจะเอามึงล่ะ กูยังเข็ดเลย กูบอกเลยไงนะเออเนี่ยแหละไอ้พวกซุ่มซัวทั้งหลายมึงรับกรรมไปซะไอสัตว์นะคะ เออกรรมตามสนองมึงอุ้ยนะคะ กูขอหยุดพักสักวันหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ากูข้อกูไม่ไหวแล้วนะคะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไม่แน่นะคะถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาพูดเดี๋ยวไม่แน่นะคะ ขออนุญาตก่อนเลยว่าคลิปนี้กูจะมาฟาดนะคะเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปนะคะ ติดตามเอาไว้ปักตะไคร้เอารัวๆค่ะพี่น้องกระทืบไลค์กระทืบไลค์แชร์กันไปหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เดี๋ยวป้าคอดีปั๊บ เดี๋ยวป้าจะมาแฉนะคะ กูจะเปิดคลิปมึงดูนะ อีสัตว์ อีพวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ย มึงจะได้หูตาสว่างเห็นไหมคะ เอ้ย คุณครูสดใสนะคะ คุณครูสดใสนะคะ เว้ย อุ้ย ดูบ้านมันสิ เหมือนกับคอกวัว มึงดูดิ มึงดูบ้านกูก่อนนะคะ กูไม่ได้อวดรวยนะคะ กูอยู่แบบ โอ้โห มีความสุขสไตล์พี่น้อง มึงดูสวนหลังบ้านกูดูพุ้นนะ บู๊ย กูจะปลูกผักปลูกหญ้า มึงเห็นบ่พุ้นนะ มีส่ำใดนะ อีควาย บ้านนี้บ้านเดี่ยวนะจ๊ะ กูไม่ได้เช่านะจ๊ะ กูจะบอกให้อีสัตว์ โอ้ย อย่าอิจฉาตาร้อนเมียฝรั่งบางตัวเนี่ยนะคะ มึงอิจฉาตาร้อนกูแล้ว มึงอยู่บ้านน่ะ คอกหมาคอกวัวน่ะ อีสัตว์นะคะ เอาเถอะนะคะ ไม่ต้องมานั่งด่ากู กูอยู่มีความสุขสบายกันแล้วกัน มึงผัวเห็นบ่ ว่ามึงแต่งตัวงาม มึงจะไปไสเว้ย มึงคือไปแต่เช้าแต่ เอา กูเป็นคนมีความรับผิดชอบ กูไปก่อนเวลาทุกเที่ยวนะคะ คุณครูต้องรู้เวลานะคะ เว้ย นะคะ สุดยอดบ่ค่ะ ผู้บ่าวก็ให้ปิ๊งปิ๊งเนี่ย ให้กูมีนะสู ให้กูมีนำเขาแน่ เนี่ยฮะ กูนี่ละก็สิเป็น ขอดับเป็นใบ อะไรนะ โลกใบสามใบสี่ใบ กูอยากมีมั่ง กูอยากดังอะ <laughs> นะคะ เอากันเท่านี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวป้าก็จะไปทำงานนะคะ กินข้าวเพิ่งแล้ว คอเจ็บค่ะพี่น้องนะคะ ขอพักคอแป๊บหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ปักตะไคร้เอาไว้พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่จ้า